เขาอ้างว่าเขาจะตามไวรัสในตัวเราแต่จริงๆแล้วเขาจะตามพฤติกรรมเราเวลาเราไปที่ไหนอย่างไรหรือเปล่า
ใช่ ถูก ถูกทีนี้ประเด็นก็คือว่าคุณปรเมศเนี่ยไม่ได้ยกประเด็นเรื่อง เสรีภาพมากนักคือมันไม่ใช่ประเด็นที่คุณปรเมศพูด
อ่า แต่เรายกก็ได้
แต่ก็คือเอาแค่เฉพาะเรื่องป้องกันโรคเนี่ยนะมันจะทำให้ผิดเพี้ยนไปอีกเพราะว่าร้านเนี่ยเขาจะกลัวเรื่องภาษี
อ่า
การประเมินภาษีเพราะคุณรู้การใช้จ่าย
ครับ
การใช้จ่ายในร้าน
ครับ
การประเมินภาษีเนี่ยคุณจะหยิบเอาวันที่วันนั้นมีการใช้จ่ายเยอะแล้วคุณก็ไปประเมินภาษี
อืม
นั้นร้านเขาก็จะหลีกเลี่ยงการใช้แอปแบบนี้
ไม่แต่อันนี้มันทำให้รัฐมาสอดแนมประชาชนได้เลยว่าว่าผมไปใช้ตังค์ที่ไหน
ใช่ ทั้งสอดแนมประชาชนทั้งบิดเบือนเรื่องของเอ่อการป้องกันโรค
เฮ้ยเดี๋ยวนะไวรัสโคโรนาเนี่ยมันถูกออกแบบมาเพื่อไว้ให้รัฐเผด็จการเนี่ยฉวยโอกาสเอาไปทำอย่างอื่นนะ คือมัน
แล้วจะตายกันหมด
มันมัน
อืม
ประเด็นคือว่าเขาฉวยโอกาสแล้วมันป้องกันโรคได้หรือเปล่าเนี่ยก็ไม่ได้ก็จะตายกันหมดหนักเข้าไปอีก
คือ วันนั้นผมไปสนาม Drive Golf เขาวัดอุณหภูมิผมเสร็จเขาให้ผมเขียนชื่อแล้วก็เบอร์
ฮะ
ซึ่งผมก็ทำ ผมก็ไม่รู้เขาเขาต้องเอาข้อมูลไปส่งให้กับรัฐเนี่ยว่าผมไปที่ไหนอ่ะแต่ว่าอันนี้มันจะเข้าระบบเป็นเรื่องเป็นราวเลย
ใช่แล้วมันจะลิงก์เลย อันนี้มันก็เลยคุณปรเมศก็ออกมาขออนุญาตมาฟ้องเลย
คนลุก มาฟ้องดีแล้ว
แล้วอย่างนี้มันก็ไม่ค่อยดีนะมันก็
ฮะ ครับ
รู้หมดเราทำอะไรเนาะ
ใช่แต่ว่า
โดยรัฐบาลซึ่งไม่ได้เป็นมิตรกับประชาชนด้วยเนี่ยนะ
อืมอืม
คือตอนนี้เนี่ยโลกโลกเอ่อมันมี นายทุนใหญ่ของโลกเนี่ยนะพยายามจัดการเรื่องนี้อยู่แล้วพยายามจะจัดการโดยรักษา
เออ
privacy ได้เอ่อ Apple กับ Android ซึ่งเป็นสองโอเปอเรเตอร์ใหญ่ในการให้บริการ โอ เอส ของมือถือเกือบครอบคลุมทั้งโลกเนี่ย
อืม
ครับ
กำลังร่วมการปฏิบัติการหนึ่งที่เรียกว่า Test and Trace ก็คือทดสอบและติดตาม
อืม
อืม
ไอ้อันนี้ต่างหากที่อาจจะเป็นความหวังแต่ว่าเราก็ยังไม่รู้นะแต่แต่ถ้าถามผมเนี่ยผมไว้ใจภาคเอกชนระดับโลกแบบนั้นที่ประกาศว่าเขาจะมีภารกิจเพื่อมนุษยชาติมากกว่ารัฐไทยอีก
ครับ ครับครับรัฐไทยไม่รู้จะทำอะไรบ้างในช่วงนี้ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างซึ่งเป็นไอเดียของเขาแค่เขายืดการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินแบบนี้มันก็ทำให้คนเริ่มไม่ไว้วาง
คือเป็นรัฐบาลที่ประชาชนไม่ไว้ใจอยู่แล้ว
ฮะ
อืม
ด้วยไงมัน
ฮะแล้วคุณมาใช้แอปอย่างนี้เนี่ยนะหรือหรือหรือตัวแอปหมอชนะเองซึ่งจะไว้ติดตามโรคเอ่อเอาไว้เช็คเช็คอินว่าเราเป็นอะไรเนี่ยก็ยังมีปัญหาในสิงคโปร์ก็ใช้แอปแบบนี้แต่คนก็ไม่ยอมใช้คือใช้แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
อืมอืม
และอย่าคิดว่าเอ่อสุดท้ายเนี่ยนะเป็นผมผมก็จะไม่จ่ายเงิน cash เลยอีกแล้ว
อืม
อ่าก็จะกลับมาตั้งใจจ่ายเงินสดเหมือนเดิมเพราะกลัวรัฐมาติดตาม
ผมก็จะไม่จ่ายคิวอาร์ code จ่ายเงินสด
อืมถูก
เรา นะครับนี่กลายเป็นประเด็นขึ้นมานะฮะทั้งทั้งที่มันก็มีเรื่องอื่นอยู่ให้
ฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีเสวนาผ่านทาง Facebook นะ
อืม
อืม
เอ่อตอนประมาณสองทุ่มที่ไทยเน็ตซิเซนที่จะคุยเรื่องนี้คุณปรเมศก็ไป
จริงๆไวรัสไวรัสเนี้ยมันสารพัดประโยชน์เลยนะ
ครับ
มันต่อยุรัฐบาล <coughs> มันทำให้เด็กชุมนุมไม่ได้
มันเป็นโอกาสจริงๆของเขา
มัน โอกาสครั้งสุดท้ายที่จะต่ออำนาจ
ฉวยโอกาสจริงๆ
ผมว่ามันเป็นโอกาสในเชิงลบหรือเปล่าคือคนสาปแช่งทุกวันนะ
อ่าใช่คนก็วิจารณ์มากขึ้น
คือคือความเกลียดมันมากขึ้นนะมันไม่ได้คือคุณทำให้คนชุมนุมไม่ได้แต่ว่าความเกลียดมันเพิ่มขึ้นนะไม่คุ้มนะ
อืม ครับ
คุณคุณปื้มคุณยศว่าตอนนี้คนเกลียดรัฐบาลมากหรือน้อยกว่าสมัยก่อนโควิดนะ
ครับ อ่าใช่มากมากขึ้นคนคนคนเอื้อมมากกับ
ผมไม่
เออ
สถานการณ์ด้านด้านเศรษฐกิจรายได้
เออ
มากกว่าเดิมเยอะ
ผมผมไม่แน่ใจ
อ่ะถาม เราได้ยินคนขู่ฆ่าตัวตายเนี่ยก่อนโควิดกับหลังโควิดอะไรมากกว่ากัน
อืม
เอาแค่เอางี้
ฆ่าฆ่าตัวตายจากจากรัฐบาลเยียวยาล่าช้าเนี่ย
อืม
เอาแค่คนโดดสะพานพระปกเกล้าเนี่ยนะ
ตอนไหนมากกว่ากัน
อืม
ห้าเท่า
อืมอืม
มากกว่าสถานการณ์ปกติ
ครับเรื่องของการเยียวยาเนี่ยมันมีประเด็นซึ่งเกี่ยวกับ ประกันสังคมนะ มีที่รายงานว่าคุณนันนันทชัยปัญปัญญาสุรฤทธิ์เนี่ยรองโฆษกสำนักงานประกันสังคมก็ได้ให้สัมภาษณ์ และเขาบอกว่าตอนนี้ยอมรับว่าสำนักงานประกันสังคมใช้ระบบคอมพิวเตอร์ที่ชื่อ Sapiens ในการประมวลผลและก็ตรวจเช็คข้อมูลแรงงานในระบบประกันสังคม พร้อมทั้งยอมรับว่าระบบดังกล่าวจึงใช้มานานแล้วแล้วก็มีการปรับปรุงบ้าง แต่ก็ยังถือว่าล้าสมัยระบบ Sapiens ระบบคอมพิวเตอร์เราใช้มานานเป็นระบบที่ใช้ทำงานอยู่ทุกวันนี้ไม่ว่าจะในจังหวัดหรือส่วนกลาง เป็นระบบออนไลน์หากันในกลุ่มระบบ Sapiens ที่พูดถึงวันนี้ เป็นระบบที่ไม่ได้มีการปรับปรุงปรับเปลี่ยนแปลงมันอาจจะมีการปรับปรุงบ้างแต่ว่าระบบมันค่อนข้างล้าสมัย คราวนี้ทางประกันสังคมเขายอมรับคราวนี้ ในกรณีของระบบประกันสังคมเนี่ย มันก็มีประเด็นที่ว่ามีคนเข้าไปคอมเมนต์
คือมันจ่ายเงินล่าช้า
บ่นบ่นถึงความล่าช้า
และคนเขาถามว่ามันเป็นที่อะไรแล้วก็ปรากฏว่าก็มีการเปิดโปงมาว่ามันเป็นที่ไอ้ระบบเซเปียนนี่แหละ
อืม อืม
ที่มันจะต้องใช้วิธีกรอกมือเป็นรายคน
อ่า
ตรวจสอบเป็นรายคนทั้งทั้งที่จริงๆแล้วคุณให้ออนไลน์ในการที่ร้านค้าต่างๆที่ก็จะรับรองว่าลูกจ้างเขาตกงานเนี่ย
อืม
ทุกอย่างเป็นกรอกเป็นดิจิตอลอยู่แล้วสุดท้ายคุณก็ต้องมานั่งกรอกมือ
ใช่ใช่
อืม
แล้วพอกรอกมือก็คือเหมือนใช้ Excel ธรรมดาแล้วก็มานั่งเช็ค
ใช่ใช่
double check กัน
อันนี้ระบบดิจิทัลแบบไทย
อืม
คือ
มันไม่ดิจิตอล
ดิจิทัล สี่จุดศูนย์ แต่ว่าถึงเวลาคุณต้องกรอกมือแล้วก็มีเอกสารจริงทั้งหมด
ก็ ก็เหมือนกระทรวงการคลังไงครับมี เอ ไอ มาคัดกรองแต่เสร็จแล้วต้องเอากำนันผู้ใหญ่บ้านไปช่วยเดินตรวจ
ครับ
ฮะไอเซเปียนเนี่ยมีปัญหา
ประเทศนี้มันแบบนี้ครับ
มีปัญหามานานแล้วก็จริงๆก็มีบางบางบางยื่นเรื่องไปที่ปปชแล้วเรื่องการจัดซื้อระบบเซเปียนเนี่ยว่ามันไม่
ฮะ
work อะไรต่างๆแล้วก็มันไม่ได้ใช้งานได้จริงมีการประเมินหรือเปล่า
อ๋อ ทั้ง ทางสำนักงานประกันสังคมเขายอมรับเองนะถ้าไปดูที่เขาชี้แจงเนี่ยเขาก็บอกว่ามันทั้งนี้ในกรณีที่ข้อมูลของลูกจ้างและนายจ้างแจ้งไม่ตรงกันหรือแจ้งข้อมูลไม่ถูกต้องเช่นระบุสาเหตุการว่างงานหรือการระบุชื่อเลขบัตรประชาชนไม่ถูกต้องเนี่ยมันส่งผลให้การตรวจสอบและพิจารณาอนุมัติมีความล่าช้าได้อย่างไรก็ตามหากท่านมีสิทธิ์และแจ้งข้อมูลถูกต้อง ท่านก็จะได้รับเงินว่างงานครบถ้วนตามหลักเกณฑ์ขอบคุณค่ะเขาชี้แจง
ก็ชี้แจง
ซึ่งก็บางทีเจ้าหน้าที่ก็อาจจะไม่ได้ทำอะไรผิดอะ
มีสิทธิ์ มีสิทธิ์ได้เงินเนี่ยได้แน่แต่ไม่รู้จะได้เมื่อไหร่
อ่า
หลังจากตกงานห้าเดือนหรือเปล่าหรือหลังจากตกงานครึ่งปีนี่ท่วมหัวแล้ว
ครับ ระบบของไทยมันเป็นระบบ exclusive หรือเปล่าก็คือว่ามันมีเงินก้อนหนึ่งใครอยากได้ก็มากรอกมาลงทะเบียนถ้าเกิดเข้าเงื่อนไขถึงได้แต่ระบบเมืองนอกบางประเทศนอนอยู่บ้านเฉยๆ
ครับ
เช็คลอยมา
ฮะ
มีเช็คลอยมาซึ่งบางทีเป็นคนไทยซึ่งไม่ได้เป็นถือสัญชาติอเมริกันอ่ะเขาก็โพสต์ลงเฟซบอกว่าเฮ้ยเขายังได้เลยพันสองร้อยเหรียญ
ฮะ ใช่เขาอัน
นอนอยู่บ้านเฉยๆอ่ะ
เขาสัญชาติอเมริกันแต่ว่าเขามากลับมาเมืองไทยอ่ะ
คือแบบนอนอยู่บ้านอ่ะไม่ได้ไปกรอกอะไรเลยอ่ะ
ฮะ
ก็มัน
มาเอง
ได้หมด
ประเทศที่ดีมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับรัฐรัฐไม่ควรตั้งตัวเองเป็นกรรมการในการเลือกว่าจะให้เงินใครหรือไม่ให้อยู่แล้วเพราะ พอรัฐเป็นกรรมการก็เห็นแล้วว่าเป็นยังไงคลังทำงานยังไง
อ่ะ เขาส่งอย่างที่เขาส่งหน้ากากผ้าไม่ได้เหรอหน้ากากผ้าเขาส่งไปเลยนะเราได้ที่บ้านเลย
ก็บ้านละหลังไง ก็บ้านละหลัง
อ่า
ค่าส่งแพงกว่าค่าหน้ากาก
คือมันมีวิธีสองวิธีไงวิธีที่ถูกกับวิธีที่ผิด
อืม
เขามักจะเลือกวิธีที่ผิดเสมอ